ในเมืองเล็ก ๆ ที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มที่ชื่อว่าต้น ได้ใช้ชีวิตเรียบง่ายในฐานะเจ้าของร้านหนังสือ เขามีความสุขกับการได้อยู่ท่ามกลางหนังสือและกลิ่นหอมของกระดาษที่ใหม่ แต่สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขมากที่สุด คือการได้พบหญิงสาวที่มักจะเข้ามาในร้านหนังสือของเขาทุกวันเสาร์ หญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าแพรวา เธอมีรอยยิ้มที่สดใสและดวงตาที่เป็นประกาย ต้นรู้สึกว่าหัวใจของเขาหยุดเต้นทุกครั้งที่เธอยิ้มให้ เขามักจะชวนเธอพูดคุยอยู่เสมอ
วันนี้ก็มาเหมือนเดิมเลยนะครับ
หนังสือครั้งก่อนที่เคยบอกไว้ มารึยังคะ
มาแล้วครับ ผมเก็บไว้ให้แล้ว
ขอบคุณนะคะ เรื่องนี้หาตั้งนานแน่ะ ถ้าไม่ได้อ่านต่อต้องใจขาดแน่เลย
เป็นเรื่องที่สาว ๆ ชอบครับ พอหนังสือเข้าทีไรก็หมดตลอดเลย
เพราะงั้นฉันถึงชอบที่นี่ไงคะ เพราะคุณจะคอยเก็บมันไว้ให้ฉันเสมอเลย
ก็คุณคือลูกค้าประจำของร้านนี่ครับ
รู้สึกเหมือนเป็นคนพิเศษเลยค่ะ
พิเศษครับ คุณพิเศษจริง ๆ วันนี้ก็จะนั่งที่ร้านเหมือนเดิมใช่มั้ยครับ
ใช่ค่ะ ที่ประจำว่างไหมคะ
ว่างสิครับ ผมจองมันไว้ให้คุณแล้ว
ขอบคุณนะคะ
Gorsoy. Oh. Hula Shaka Deep. Oh.
ต้นพยายามหาวิธีที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกที่มีต่อแพรวา เขาเริ่มจากแนะนำหนังสือต่าง ๆ ที่คิดว่าเธอจะชอบ เมื่อนานวันเข้า แพรวาเริ่มคุ้นเคยกับต้นมากขึ้น แต่เธอก็ยังคงไม่รับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเขาสักที
วันนี้อ่านเรื่องไหนดีครับ
ไม่รู้เลยค่ะ วันนี้ยังไม่มีแพลนในหัวเลย
งั้นช่วงนี้ชอบอ่านนิยายแนวไหนหรอ เดี๋ยวผมช่วยดูให้
ช่วงนี้เบื่อแนวรักหวานๆโรแมนติกแล้วอะค่ะ สงสัยจะอิ่มตัว
งั้นอ่านเรื่องนี้มั้ยครับ สื่อรักวิญญาณหลอน
สื่อรักวิญญาณหลอนเหรอคะ
เป็นแนวลี้ลับ สยองขวัญ สืบสวนสอบสวน ไขคดี อะไรประมาณนี้ครับ
ดูจะไม่ค่อยใช่แนวเลยค่ะ
ผมอยากให้ลองเปิดใจดูนะ ถึงจะเป็นแนวลี้ลับ แต่ก็มีพระเอกนางเอกช่วยกันไขคดี
โรแมนติกแบบแปลกๆดีนะคะเนี่ย
ลองดูสักเล่มก่อนมั้ยล่ะ ถ้าไม่ชอบ เดี๋ยวผมแนะนำแนวอื่นให้
ก็ได้ค่ะ งั้นขอลองอ่านดูสักเรื่องก่อนแล้วกันนะคะ ขอนั่งที่เดิมนะคะ
ว่างเสมอครับ ตามสบายเลย
Sure. Aw. <laughs>
วันนี้ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยแฮะ แต่พักนี้ดูเหนื่อย ๆ งานเยอะไปรึเปล่านะ เป็นไงบ้างครับ พอไหวรึเปล่า
สนุกดีค่ะ น่าติดตาม ฉันชอบมากเลย ขอบคุณที่แนะนำให้นะคะ
คุณชอบก็ดีแล้วครับ งั้นวันนี้พอแค่นี้ หรือจะรับกลับไปอ่านด้วยครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย งั้นขอเช่าหนึ่งเล่มก่อนแล้วกันค่ะ
ได้ครับ หนึ่งเล่มนะ จัดส่งตามที่อยู่เดิมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ พอได้พูดคุยกับแพรวา ต้นตัดสินใจที่จะเขียนจดหมายรักฉบับหนึ่งที่บรรยายถึงความรู้สึกที่เขามีต่อเธอ แต่เมื่อนำมาอ่านซ้ำ เขากลับรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอที่จะสื่อถึงความรักทั้งหมดที่เขามีให้เธอได้ เวลาผ่านไปหลายเดือน ต้นยังคงเก็บจดหมายรักฉบับนั้นไว้ในลิ้นชัก โดยที่ไม่กล้าส่งให้แพรวา เขาพยายามหาวิธีอื่นๆ เพื่อให้เธอได้รู้ถึงความรักของเขา แต่ทุกครั้งที่เธอมองมาที่เขา หัวใจของเขาก็เต้นแรงจนไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้ คุณคะ คุณเจ้าของร้านคะ
ครับ คุณว่าไงนะครับ
ฉันเอาเรื่องนี้ เล่มสี่ถึงหกค่ะ รบกวนด้วยนะคะ
วันนี้รับสามเล่มนะครับ
ช่วงนี้คุณไม่สบายหรือเปล่าคะ ดูคุณชอบใจลอยนะ
เปล่าครับ ผมแค่มีเรื่องให้คิดน่ะ
ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ลาก่อนค่ะ
ไว้แวะมาใหม่นะครับ ขอบคุณที่มาอุดหนุนครับ
อยู่มาวันหนึ่ง ต้นได้ยินข่าวว่าแพรวาจะย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศ เขารู้สึกว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง เขาอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิต ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะมอบจดหมายรักฉบับนั้นให้เธอ ในวันสุดท้ายที่เธอได้เข้ามาในร้านหนังสือ ต้นรวบรวมความกล้าแอบใส่จดหมายให้แพรวา พร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ จะไม่ได้มาอ่านหนังสือที่นี่แล้ว
คุณจะย้ายไปนานแค่ไหนเหรอครับ
ก็อาจจะหนึ่งหรือสองค่ะ
เดือนเหรอครับ
ปีน่ะค่ะ พอดีฉันย้ายไปเป็นหัวหน้าฝ่ายที่นั่น จนกว่าทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง ถึงจะย้ายกลับมาได้
ใจหายเหมือนกันนะครับ หนึ่งปีมานี้เราเจอกันทุกอาทิตย์เลย
นั่นสิคะ วันนี้ฉันรับห้าเล่มค่ะ เดี๋ยวอ่านเสร็จฉันจะรีบส่งกลับมาให้นะคะ
ได้ครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ผมรอได้
ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
โชคดีนะครับ เดินทางปลอดภัยด้วย
หลายวันผ่านไป ต้นได้รับจดหมายตอบกลับจากแพรวา หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความหวัง เมื่อเปิดอ่าน เขาได้พบว่าแพรวารู้สึกซาบซึ้งกับความรู้สึกที่เขามีต่อเธอ และเธอเองก็รู้สึกต่อเขาเช่นกัน แต่เธอไม่เคยรู้ตัวมาก่อน เพราะความเงียบงันของเขา ในที่สุด ต้นก็ได้รู้ว่าเสียงหัวใจของเขานั้นไม่ได้เงียบเชียบอย่างที่คิด มันเพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสมในการถูกได้ยินก็เท่านั้น ถ้าคบกันระยะไกล พอจะเป็นไปได้ไหมคะ
ได้สิครับ ไม่ว่าไกลแค่ไหน หรือนานแค่ไหน ผมก็จะรอคุณนะ
ฉันจะกลับไปดูงานที่บ้านวันเสาร์นี้ค่ะ เพราะงั้นไม่ต้องรอนานขนาดนั้นหรอกนะคะ
ผมตั้งตารอวันที่จะได้เจอคุณนะครับ ผมคิดถึงคุณนะ
ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะ กดยัง กดเลย ขอบคุณจ้า